อิสระที่แท้จริงไม่ได้มาจากอิสระทางการเงิน เป็นอิสระจากจิตวิญญาณและความคิดที่จะหลุดกรอบจากคำว่าแพงจากคำว่านู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย จนคุณกล้าที่จะมีประสบการณ์กับสิ่งใหม่ๆ และคุณกล้าที่จะลงมือทำจนเกิดความเชื่อว่าคุณหาเงินง่ายหาเงินคล่อง มาจากคุณได้ตระหนักรู้ในสิ่งที่คุณทำมาจากสิ่งที่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น และคนได้เงินแต่ทุกข์ทรมานตลอดชีวิตจนจิตไม่รู้สึกว่าเป็น
อ่า
ไม่รู้สึกว่าได้เงิน
ใช่
เหมือนตอนเนี้ยผมกับโค้ชตุ๊กตาเรียนรู้เรื่องนึง บางทีเราซื้ออาหารมาราคาจานละ400-500แต่เราไม่ได้ความทรงจำเขาเลยอ่ะมันไม่ได้อยู่มัน
<laughs> อ๋อ มากกว่าละอาจารย์
บางจานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ความทรงจำมาเลย เราลืมไปเลย
อ๋อ
แต่เท่าที่เราจำได้คือเราเคยจ่ายจานนี้ไป 500-600 บางจานเป็นพันแต่มันไม่ได้อยู่ในความทรงจำของเรา
มันไม่ได้
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจ่ายทั้งหมด แลกกับความทรงจำ แต่มันก็ต้องเรียนรู้กันไป
อืม
อย่างมีอาหารจานหนึ่งวันก่อนสั่งมากินแล้วผมรู้สึกผิดหวัง
วันนี้ไหมอ่ะ
วันก่อน
อืม
สุดท้ายก็คือว่าแล้วผมก็รู้สึกผิดหวังพอรู้สึกผิดหวังเสร็จปุ๊บผมก็จะมีวิธีการแก้กรรมก็คือ ผมจะต้องไปกินอาหารแบบเดียวกันแต่เป็นเจ้าที่
ไปกิน เคยกินและอร่อย
แล้วมันอร่อยเพื่อลบล้างความทรงจำนั้นผมต้องรีบทำ
ไม่เกี่ยวกับราคานะ
ไม่เกี่ยวผมต้องรีบทำไม่งั้นไอ้ความทรงจำนี้มันจะเล่นงานผม
งั้นก็ต้องไปกินสิงั้นอ่ะ
ก็พรุ่งนี้ก็ต้องจัดการละ เอาจริงๆ
วันนี้ก็โอ้
คือ
ขอบคุณพระเจ้าดีหมด
มันไม่มีอะไรไม่อร่อยมันแค่เรามันไม่ถูกจากประสบการณ์ของเรา
ให้รู้ ดีเหมือนกันขับรถทีหลังจะได้ไม่ต้องชะเง้อมองร้านนี้
โอเคสรุปสุดท้ายการเป็นของคุณนะครับที่สรุป3ข้อ ทั้งหมดสรุป3ข้อในวันนี้ที่จะบอกกันก็คือว่า วันนี้เราทำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเล่นโซเชียล คุณต้องทำมันเล่นนะถูกแล้วแต่คุณต้องมีความจริงจังซ่อนอยู่ข้างใน
อืม
อย่าทำอะไรจริงจังมากแล้วมันดูเครียดไปหมดเลย นะครับ วันนี้ ได้วางระบบจิตให้พี่ท่านหนึ่ง ท่านนี้สนุกมากเป็นคุณครูสอนนักเรียน หวังดีนะก็พานักเรียนไปเข้าวัด200คนเลยพระเพื่อก็มากระซิบบอก โยม วันหลังไม่ต้องพามาก็ได้นักเรียนเยอะขนาดเนี้ยอ้าวทำไมล่ะนึกว่าพระไม่พอมันเปลืองเข้าวัด <laughs> เธอแล้วท่านก็อยู่ก็ลำบากพอแล้วไปถึงเนี่ยท่านก็พูดขำๆเปลืองเข้าวัดอะไรแบบเนี้ยท่านก็บอกว่าถ้าอยากบรรลุธรรมนะ อยากไปนิพพานนะหลังบ้านเดินเดินเอาทุกวันมันก็ไปถึงเหมือนกันอะไรแบบนี้นะ
ว้า
คือไม่ต้องมาที่วัดหรอก นอยพระที่วัดไม่ไปไม่เข้าวัดเลย10 ปี
โอ้
แต่นั่นคือความจริงนะเขาพูดขำๆไปอ่ะแล้วก็เลยบอกว่ามันมีอย่างหนึ่งก่อนจะไปสรุป3ข้อเล่าให้ฟังขำๆว่า เรามักจะทำให้คนเข้าใจเรื่องความรวยผิดแล้วเราก็เป็นคนที่ผลักดันให้คนส่วนใหญ่ของโลกเนี่ยไปอยู่ด้านของความจน คนที่อยากรวยเนี่ยกลายเป็นคนที่ผลักดันให้คนไปอยู่ด้านความยากจนเยอะที่สุด อย่างมีพี่คนหนึ่งเนี่ย รับราชการมาตั้งนานแล้ววันหนึ่งอยากรวยขึ้นมา อยากรวยขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็เลยลาออกจากราชการพอลาออกจากราชการมา ไอตอนที่มันยังมีเงินบำเหน็จบำนาญเหลืออยู่ก็ทำชิวๆทำขายตรงชิวๆไปคุยกับใครก็มีความขำไปคุยกับใครก็มีความสนุกทุกคนก็ขำและสนุกก็เลย มีอภิจิตหมู่เรื่องความสุขก็เลยทำมาเสร็จปุ๊บยอดขายได้มาเป็นหลักแสน ไม่เคยมีเงินต่อเดือนถึงหลักแสนจิตมันกลัวฮะจิตมันไม่คุ้นเคยกับความรวยมันกลัวเงินหลักแสนอุ้ยตายแล้วตกใจจะได้เงินหลักแสนเลยเหรอคราวนี้ แม่ทีมก็บอกต่อไปต้อง200,000 300,000หลักล้าน ขนาดหลักแสนได้ยังตกใจยังกลัว พอหลัก200,000เริ่มเครียด เริ่มกดดันคือทำไม่เป็นไงมันไปแสดงอีกบทบาทนึงคือไปเห็นในละครบอกว่าคนรวยต้อง อย่างเงี้ย
ใส่สูท
มันเข้าไปในจิตเลยนะ
หน้านิ่ง
แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนรวยแบบที่ผมเคยเปลี่ยนเริ่มพูดอะไรจริงจังเริ่มเครียดสุดท้ายลูกทีมหายหมด สุดท้ายก็เลยว่าให้ขำๆฮาๆมั่งแล้วสุดท้ายสิ่งที่สร้างความยากจนให้กับคนส่วนมากคืออะไรรู้ป่ะ คนในครอบครัวเริ่มมองว่าแกแบบผิดปกติละ เมื่อก่อนตอนเป็นหนี้เป็นสินด้วยกันยัง
ตุ๊กตาก็เป็นอย่างนั้นแหละอดีต
ตั้งแต่สมัยก่อนนะที่เคยเป็นหนี้เป็นสินด้วยกันมาเนี่ยยังได้ยินเสียงหัวเราะ
<laughs> ตอนเป็นหนี้เป็นสินนะ
ยังได้ยินเสียงหัวเราะเจ้าหนี้มาวิ่งหนีหนี้ด้วยกัน ยังได้ยินเสียงหัวเราะ
พอเข้าถึงความรวยปุ๊บ
พอตอนเป็นหนี้เป็นสินยังมีของฝากมานั่งกินกันในครอบครัวแบบหัวเราะกันได้อะแต่พอวันนึงประกาศกล้องกับคนในครอบครัวว่า ฉันอยากรวยแกเปลี่ยนไปเป็นคนละคนและคนส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนไปแบบนั้นคือเครียดตึงทุกอย่างแล้วก็พูดแต่แบบถ้าขายตรงแล้วกูจะพูดเรื่องนั้นทั้งวัน
เป๊ะเป๊ะ
แล้วก็ชวนทุกคนในครอบครัวจะต้องเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่และพลังงานที่ส่งมามันทำให้ทุกคนเครียดแล้วมันก็เกิดการต่อต้าน
เป็น
พอทุกคนในครอบครัวต่อต้านทุกคนก็กลับไปดูว่า
จริงจริง
สมัยก่อนพ่อหรือแม่ไม่เป็นอย่างนี้พ่อกับแม่น่ารักกว่านี้ทำไมตอนนี้พอพ่อกับแม่อยากจะรวยขึ้นมาทำไมพ่อกับแม่เครียดจังถ้าเป็นแบบนี้หนูไม่รวยดีกว่า
ใช่
จิตวิญญาณแห่งความยากจนเกิดขึ้นทั้งครอบครัวเลย
เป็นไง โอ้โหติดค้างเลยนะคะเนี่ย
จิตวิญญาณแห่งความยากจนเกิดขึ้นทั้งครอบครัวเลย คนที่อยากรวยคนหนึ่งถ้าไม่เข้าใจชีวิตสร้างคนจนรายล้อมเต็มไปหมดเลย นอกจากที่จากว่าโอเค เราจะรวยแล้วนะ มาทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งสักขีพยานของพ่อกับแม่นะให้กำลังใจพ่อกับแม่ด้วยนะ คุณยังทำตัวเหมือนเดิม และที่ต้องทำมากกว่าเดิมคือมีความสุขมากกว่าเดิม มีรอยยิ้มมากกว่าเดิมเพื่อให้ลูกๆและคนรอบตัวเห็นว่าเส้นทางใหม่ที่คุณเลือกเดิมมันดีกว่าเดิม มันไม่ใช่รอพิสูจน์ว่าหอบเงินเข้าบ้านเพื่อพิสูจน์ตัวเองสุดท้ายเวลาที่คุณตึงเครียดทุกคนต่อต้านคุณก็เลยมีความคิดว่าเดี๋ยวกูจะทำให้ดู
ทุกคนต่อ อ่า
กูจะหอบเงินให้พวกมึงดู ว่ากูทำได้แล้วพวกมึงจะต้องมาสยบอยู่แทบเท้ากู
อ่า ใช่ ทุกคนในบ้านแอนตี้ต่อต้านหมดนี่แหละ <laughs> สิ่งที่เขาเห็นเรา
เพราะฉะนั้นการฝึกจิตทำให้คุณเข้าใจธรรมชาติของความรวย ความรวย มันเป็นส่วนหนึ่งของเรา และเราควรจะพูดถึงความรวยจริงไหมฮะหลายคนก็มีคอมเมนต์บอกว่าโค้ชสถานการณ์อย่างเงี้ยโค้ชจะพูดถึงความรวยอีกเหรอเอาแล้วท่านจะให้ผมพูดเรื่องความจนและความตายไปทำไมฮะ เอาจริงๆถ้าผมไม่พูดถึงความรวยและชีวิตที่ดี คุณไม่ปรารถนาสิ่งนี้จริงๆเหรอ
เราเลือกได้ค่ะว่าเราจะอยู่มุมไหนตรงไหน
หรือคุณปรารถนาแต่คุณไม่กล้าพูดจริงแล้วอ่ะคือวันก่อนเนี่ยอะไรนะคลิปรวยได้ทุกสถานการณ์ออกไปคนดูเต็มเลย แล้วมีคนนึงเขาไปดูคลิปโค้ชตุ๊กตาอะไรนะรวย 200,000 อ่ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนก็ไม่กล้า แชร์ออกไปคอมเมนต์มาเลยนะน่ารักมากเมื่อก่อนไม่กล้าแชร์ออกไปเพราะดูว่าคนอื่นจะมองว่าเราเพี้ยน
แล้วล่ะ
แต่วันนี้ กล้าแชร์แล้วครับสบายใจมาก ก็แค่นั้นอ่ะ
เหมือนแม่หนูใช่ไหม อวยพรอวยพรคนก็ว่าแม่ พี่น้ำอย่าพูดคำว่ารวย
อย่าเพ้อเจ้อให้อยู่กับความเป็นจริง
อย่าเพ้อเจ้อแม่เล่าให้ฟังเราว้าวแม่ไม่เคยเล่าเลย
<laughs>
แต่ทุกวันนี้แม่ก็พระเจ้าอวยพรทุกคนน้องนุ่งทุกคนจนกระทั่งน้ามีน้าอีกสองคน
อืม อืม
ตอนนี้ก็เป็นแฟนคลับตุ๊กตาใน YouTube แล้วเพราะว่าเชื่อแล้วรวย
อ่า เออก็ถามเลยคุณจะพูดเรื่องความจนทำไมอ่ะ
ขายดีขึ้นนะคะ
วันนี้เรามาจนกันเถอะ คุณลำบากพอหรือยัง ผมมี3วิธีที่ทำให้คุณลำบากแล้วก็ชีวิตแย่ไปกว่านี้ ผมมีวิธีที่ตื่นขึ้นมาแล้วคุณซึมเศร้าเลย
กับลูกชิ้น
พี่ตุ่นว่าไงพี่ตุ่นว่าไง
เพิ่งลงคอร์สเมื่อวันอังคาร วันนี้2 วัน 3 วันที่ผ่านตอนนี้ได้เงินเกินครึ่งแล้ว
น่าเห็นไหม
เย้ อ่ะต่อ
ต่อไปเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวไอ้จบเรื่องนี้ต้องหา
ทัศนคติของจิตวิญญาณมันทำให้คุณไปได้นะ
เอาพูดต่อเรื่องนี้ต้อง
เดิน <laughs> เดินไปปากซอย
มา
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เล่าเรื่องมุกตลก
เอาเกาเหลามาก๋วยเตี๋ยวเกาเหลามาพี่มันก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงหรือน้ำใสพี่ไม่รู้ว่าน้ำแดงน้ำใสของหนูก็ดูอะไรกันมันน้ำสักน้ำเนี่ยเขาบอกว่าใส่
ทีนี้ แม่ค้าถาม
เขาบอกว่าใส่เลือดไหมครับไม่ต้องไม่เอา
เนี่ย
มาอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าน้องหญิงก็บอกว่า เวลาตอนนี้น้ำมันงวด มันอร่อยแน่นอน
มันต้องอร่อย
แล้วจังหวะเดียวกันพนักงานร้านขายของแถวนั้น 2-3 คนเขาถือชามก๋วยเตี๋ยวผ่านหน้าเราไปพูนชามเลย
ก็เริ่มเลย โอ้
แล้วแม่ค้าก็พูดให้เราเชื่อจริงๆจริงๆไม่ได้บอกถึงแบบไม่อร่อยหรืออะไรนะผมเป็นมุกขำอะวันเถอะนะบอกว่า เราก็ถือเขาพูนจานออกไปมันยิ่งเพิ่มความเชื่อจากสิ่งที่ตามองเห็นว่า กูมาถูกทางแล้วกูมาถูกทางแล้ว
ไม่เคยไงไม่เคยกิน
พอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็
กลับมาบ้าน
เพราะ แม่ค้าเขาพูดสำทับอีกนะ ไปบอกพวกที่ร้านนะจะรอถึง5 ทุ่มถ้าไม่มาเดี๋ยวปิดร้านแล้วมันต้องอร่อยแน่มันต้องสุดยอดคือเขาก็อร่อยมาตรฐานแต่เราดันไปคิดเกินมาตรฐานของเขา ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะพอกลับมาเสร็จปุ๊บ คนตุ๊กตาก็แบ่งเป็น2ชามเลยปรุงปรุงปรุงเสร็จเรียบร้อยผม
ซื้อถุงเดียวจะแบ่งสองชามมากินน้อยเดียว
ก็กินปุ๊บผมก็นิ่ง ผมนิ่งแล้ว เราอยู่กับการไม่ตัดสิน
มุ คือปรุงนานมากปรุงแล้ว
ส่วนทางนี้
ปรุงแล้วปรุงอีก
พอผมก็กินกินกินไปเสร็จปุ๊บ
ทั้งคู่
โค้ชตุ๊กตาก็ปรุง
ชิม
จังหวะปรุงและชิมเนี่ยหมดไปครึ่งชามแล้ว คือจังหวะที่แกปรุงเนี่ยมันหมดไปครึ่งชามแล้ว คือกว่าจะหารสชาติที่ลงตัวคาดว่าจะเจอแค่งวดชามอะใช่ไหมผมก็ดูแล้วก็บอกว่าน้องหญิง
เมื่อกี้เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวที่ถามเนี่ยว่าน้ำใสหรือน้ำแดงพี่ได้คำตอบแล้ว แม่ง
น้ำกร่อย
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำกร่อย <laughs> เข้าใจว่าน้ำกร่อยไหม
หัวละคำมาก
คือมึงจะเค็มก็ไม่เค็มจะหวานก็ไม่หวาน แล้วก็บอกว่า ถ้าน้องหญิงปรุงต่อไปคาดว่ารสชาติที่ลงตัวมันจะมาตอนที่มันหมดชามเพราะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำกร่อยมันไม่ใช่น้ำแดงหรือน้ำใสมันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำกร่อย
ส่งไปให้น้องชายกับลูกสาวอ่าน
เสร็จปุ๊บผมก็ขำ
ขำกันมาก
แล้วก็ทำไงพี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำกร่อย กินกินไปเถอะ นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันกินไม่อร่อยมันไม่ถูกปากเราจริงๆ
รีบกิน รีบกิน
พี่แนะนำให้รีบๆกินจะได้ไม่ทรมานมาก พี่แนะนำให้รีบๆกิน
เลิกกินอ่ะ
หนูจะได้ไม่ทรมานมากความทรมานจากการกินไม่ได้ผ่านพ้นไปเร็วๆเอาอิ่มท้องค่อยว่า
ไม่เอาอีกแล้ว
<laughs> เรากำลังมีชีวิตอยู่อย่างนี้หรือเปล่า
ตกลง ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหรือน้ำแดง
<coughs> น้ำกร่อย
น้ำกล้วย
คือถ้ามันกร่อยมาแล้วอย่าไปพยายามปรุงเถอะ
โอ้
แต่ถ้าเกิดว่า
ไม่เข้าใจตัวเอง
มันกินแล้วมันไม่อร่อยก็รีบๆกินจะได้ไม่ทรมานนาน กินให้มันหมดความทรมานจะได้หมดไป <laughs> เหมือนชีวิตเราเนี่ย เราใช้ชีวิตแบบน้ำกร่อยหรือเปล่า แล้วเราไม่รู้ว่าเราเป็นน้ำกร่อย
โอ้โห
เราไปพยายามปรุง พยายามดัดแปลงพยายามแสดง
โอ้โห
คือมันเป็นน้ำกร่อยอ่ะคุณเข้าใจว่า คุณต้องเอาน้ำดีไล่น้ำเค็มออกไปมันถึงจะเป็น น้ำใสกินแบบของไม่อร่อยจนเคยชินกับความไม่อร่อยอ่ะจนแบบว่าสุดท้าย กินแค่อยู่ท้องแต่ชีวิตไม่เคยรู้จักความอร่อยเลยอะไรก็แพงหมดอย่างเงี้ยโอ้ยมันก็เสียดายที่เกิดมาแล้วอุตส่าห์มีเชฟระดับโลกเกิดตามมาแต่ไม่มีโอกาสได้กินฝีมือเขาเข้าใจป่ะ แล้วพอเรากินแค่อิ่มท้องก็ไปสร้างปมเข้ามาอีกปมนึง อย่าไปกินเลยมันกิเลส มันโลภ
กินกินไปเถอะ
มันโอ้โหคุณไปสร้างความชอบธรรมที่คุณจะจน คุณไปสร้างความชอบธรรมที่คุณจะกลายเป็นคนยากจนเข้าใจไหมคุณไปสร้างเงื่อนไข ที่จะมาบอกว่าสิ่งที่คุณเป็นความทุกข์ทรมานที่คุณเป็นน่ะ มันเป็นความงดงามสูงสุดของชีวิตและสุดท้ายเป็นไงมันก็ทรมานไปเรื่อยๆนะโอเค ถ้าชีวิตคุณมันกินแล้วมันทรมานมากรีบๆเข้าใจมันซะ อย่าให้มันทรมานไปกว่านี้เลย
นะ
จงอุทิศเวลาเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เข้าใจมันซะและความเข้าใจไม่ใช่ถาม แล้ววันนี้ผมก็อย่างที่บอกผมเจอคำถามที่ผมอึ้งจริงๆอ่ะ โค้ชคะ ระหว่างที่เรียนกับโค้ช ไม่ได้เขียนขอบคุณ ทำยังไงดีคะเอ้า เรานี่หงเลยเราไปไม่เป็นเลยแบบเอ๊ะตุ๊กตาจะตอบเขาไงดีว่าเคสนี้เขาไม่ได้เขียนในสิ่งที่เขาก็รู้ว่าเขียนแล้วมันจะดีแล้วเขามาลงคอร์สเพื่อที่เขาจะทำที่เขาจะฝึกแต่เขาก็ไม่ทำแล้วเขาก็บอกว่าเขาควรทำยังไงดีกับสิ่งที่เขาไม่ทำเพราะว่าทำแล้วมันจะสำเร็จ
นั่นแหละ
งงอ่ะ
นั่นแหละทั้งหมดของชีวิตที่เป็นมา
นะ รีบๆเข้าใจซะนะไม่เข้าใจก็ทำต่อจนเข้าใจนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะให้ทุกคนมีความสุข
วันนี้ลาไปก่อน